สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง NES Channel นะครับ มื้อนี้ก็สิมากินนี่ครับ ตำกุ้งสดครับ ใส่เส้นข้าวปุ้นนี่ครับ ใส่เส้นข้าวปุ้นแซ่บๆ แล้วก็มีผักสลัด มีบักแตง มีไข่พร้อมครับ นี่ครับ แล้วก็ช่อง NES Channel ก็จะเป็นช่องใหม่นะครับ ช่องใหม่ เป็นน้องใหม่ของ YouTube นะครับ ก็ลองเบิ่ง มื้อแรกสิเขินๆ กล้องแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยไว้ ก็มาแซ่บๆ นำกันเลยครับผม มาครับ มากินนำกันครับ บักแตงครับผม หอมครับ ครับ มะเขือเทศครับ แล้วก็มะเขือเทศบ้านเฮาเนี่ย ผักอันนี้กรอบๆ เลยพี่น้อง ห่อนี่ยำดังกรอบๆ คำใหญ่ๆ โลด มาเลยครับ กินข้าวแลงครับบัดนี้ ฮ้อนทั้งเผ็ด เห็นไหม เอาแม่นปานนี้ละ กุ้งซื้อไซส์น้อยครับซื้อไซส์ละ280นะครับ ซื้อมาครึ่งโล บักพริกแห้งบัดนี้ครับ จวดจ๊าดฟาดยาว บ่ต้องห่อ คุยกินปลาลาบแม่นนี่ละ <laughs> เทื่อแรกครับ เทื่อแรก ขอโทษขออภัยครับ ตั้งกล้องก็ซี้ป้างง่างอยู่ จักตั้งแนวใด คันไผอยากแนะนำก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เม้นมาแนะนำเลยครับ ก็สิเก็บไปเป็น ก็สิเก็บไปปรับใช้คลิปต่อไปครับ แนวแซ่บๆนี่เบิดไวครับพี่น้อง เกลี้ยงมับ ได้ดูดฮอดนิ้วพี่น้อง คันบ่กินจั่งซี้มันก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง นี่ เกลี้ยงมับพี่น้อง ครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวช่องใหม่ด้วยครับ ช่อง NES Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ คอมเมนต์ เพื่อแนะนำเป็นแนวทางในการเฮ็ดช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดช่องต่อไปเด้อครับ วันนี้ช่อง NES Channel กะขอบคุณครับ